นี่ นี่หั่นหยาบๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ หั่นหยาบๆแบบนี้ โอ้โห น่ากิน หอมมากพี่ๆเพื่อนๆ นี่ขนาดยังไม่ได้เอาลงนะคะ ยังไม่ได้เอาใบชะพูลง นี่รู้สึกว่ามะเขือเราจะเข้าที่แล้ว โอ้ย ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจพี่ศรี ขอบคุณเสี่ย ขอบคุณ อู้ทุกคนอยู่ครบหมด ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆที่อยู่เฝ้าให้กำลังใจพี่ศรีนะคะ ขอบคุณมากๆ ตอนนี้เราเริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มหาลูกโดดนะคะ โอ้โห หอมมาก หอมจริงๆ แล้วก็ไม่ต้องเติมอะไรมากมาย นี่พี่ๆเพื่อนๆ ท้ายสุดสุดท้ายใส่ลงไปเลย ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ใบชะพู บ้านพี่ศรีเอิ้นใบปูนก แล้วก็ใส่พริกลูกโดดไปด้วยแบบนี้เลย นี่ แกงแคบ้านพี่ศรีก็เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ชิมเรียบร้อย ไม่ต้องได้เติมอะไรมาก เพราะว่าถ้าใครชอบเค็มก็ลงน้ำปลาไปอีก เพราะว่าพี่ศรีใช้ปลาร้าแบบเค็มที่ไม่ได้ปรุงเครื่องนะคะ ปลาร้าแบบเค็มที่ไม่ได้ปรุงเครื่อง นี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ มาดูใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ ใกล้เข้ามาอีกนิดอลวาชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อยอยู่บ้านพี่ศรีเองหุ่นนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่พี่ๆเพื่อนๆ แล้วไง แล้วไง มาขอบคุณ121 ล้านดวงใจ 39 subscribe ที่อยู่กับพี่ศรีตอนนี้แกงเราสุกแล้วเราก็จะเสิร์ฟให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ใครที่อยากแกงแคหอมๆแบบบ้านพี่ศรีนะคะ นี่มาชม แกงแคบ้านพี่ศรีแกงแคกระดูกหมู พี่ๆเพื่อนๆสามารถทำแกงแคไก่ แกงแคเนื้อ แกงแคปลา สูตรนี้ใช้ได้หมด ถ้าเป็นแกงแคแล้วใส่ขมิ้นลงไปแบบนี้แบบบ้านพี่ศรีเนี้ยคุณก็จะได้น้ำแกงสีสดสวยแบบนี้น่ารับประทานมาก ถามว่าไม่ใส่ขมิ้นได้ไหม ได้ค่ะ แต่น้ำแกงเราก็จะออกมาแบบเข้มข้นอีกสีหนึ่ง นี่ จะเอาแกงแคกบ แกงแคเขียด แกงแคไก่ ยกเว้นแกงแคคนห้ามเอามาแกงเป็นเด็ดขาดนะคะ นี่ โอ้โห เป็นไง เป็นไง น้องยง น้องยง เคยกินไหมแกงแคทางเหนือ นี่ ใครมาบ้านพี่ศรีนะ หอมใบชะพลู หอมผักชีใบเลื่อย หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมสมุนไพร เป็นอาหารราคาต่ำ แต่ดีต่อสุขภาพมากๆ เลยค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ นี่คือแกงแคบ้าน Sribal ทำสำเร็จแล้ว ใครที่ชอบทานอาหารเหนือนะคะ ฝูงต่ำก็เริ่มมาส่งกลิ่น ใครที่ชอบทานอาหารเหนือนะคะ มาบ้านพี่ศรีได้เลย อ่ะ นี่ค่ะ ทานอาหารเหนือแบบง่ายๆ แกงแคแบบง่ายๆ แบบบ้านพี่ศรีนะคะ ทำกินกันนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห อยากจะซูม อยากจะซูม อยากจะเอาออก นี่ค่ะ คนก็อยากจะออกกล้องด้วย ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ใครที่อยากทำแกงแคแบบบ้านพี่ศรี ตอนนี้ร้อนมากเห็นไหม ควันอบอวนระอุแบบนี้ นี่คือแกงแคกระดูกหมูบ้านพี่ศรี ใครอยากทำเป็นมาชมไลฟ์สดบ้านพี่ศรีแบบง่ายๆ โขลกพริกให้เห็น ไฮไลท์อาจจะไม่สะใจนะคะ ถ้ามาชมไลฟ์สดได้ทุกคนก็จะได้วิชานี้ไปนะคะ จะได้การทำแกงแคที่แสนอร่อยแบบนี้นะคะ ตอนนี้ร้อนมาก นี่ค่ะ นำเอาไปทำกันนะคะ แกงแคแสนอร่อย มาบ้านพี่ศรีต้องได้ความรู้ไปนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ